มื้อเย็นวันนี้นะครับ tempeh กับทูน่ามายองเนสนะครับนี่ผมจะ tempeh ไปทำอบกรอบมานะแล้วก็มาทาแทนแครกเกอร์เพราะ tempeh โปรตีนสูงมากเนี่ยให้ดูทั้งจานเนี่ย ยังไม่รวมของทูน่านะโปรตีนประมาณ50ตัวนี้เหมาะกับนักกล้ามมากแล้วก็มีสารอาหารอย่างอื่นที่ดีต่อกล้ามเยอะเลยมา น่าอร่อยเปลี่ยนจากแครกเกอร์เป็น tempeh นะมีประโยชน์มาก โปรตีน50ก็คือผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะแทบจะพอแล้วเลยแต่ว่าถ้าสำหรับนักกล้ามก็ต้องสักโปรตีนสัก100 ถึง 120 กรัมอะไรอย่างเงี้ยหรือมากกว่านั้น เฮ้ยผมก็เล่นกล้ามอยู่ ฮะ ก็ แบบผมอ่ะคือซื้อ tempeh สดมาอบเองแต่ถ้าใครอยากกินแบบเขาอบมาให้ไม่สะดวกจะไปอบอะไรอย่างเงี้ยก็มีให้สั่งซื้อกันได้ก็ลองหาซื้อกันดูแต่มื้อนี้อร่อยมากบอกเลยนี่ดู ทาไปอีก ก็แทนแครกเกอร์มีประโยชน์จะตายไป